สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick A Card นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มาดูกันนะคะ ก็จะมี 3 ตัวเลือกเช่นเคยเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยต้องขอฝากช่องก่อนนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ชอบช่องนี้หรือว่ายังไงเพิ่งมาเจอก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น general โดยรวมนะ ก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาได้นะคะ ที่นี่เลยนะคะ v.star999 นะคะ สามารถทักมาได้ที่นี่เลย ก็จะเป็นทางเดียวนะคะ ติดต่อได้ทางเดียวทางไลน์นั่นเองนะคะ ก็เพื่อความชัดเจนมากขึ้นอาจจะช่วย แนะนำอะไรได้เพิ่มเติมหรือมากขึ้นนะคะ ก็ลองมาดูเพื่อเป็นการ confirm ในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ตามนี้นะ ก็วันนี้ 3 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ วิธีการเลือกก็คือเลือกที่ตัวไพ่ก็ได้ที่ตัวละครที่เตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ หรือแว็บแรกของเราทำตามความรู้สึกเราเลย เราชอบกองไหนก็ไปที่กองนั้นได้เลยนะ โอเค กองที่1นะคะ ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นะ ใครที่จะเลือกกองที่1ก็คือมิกกี้เมาส์นะคะ กองที่2ก็คือมินนี่เมาส์นะคะ กองที่3ก็คือโดนัลด์ดักนะคะ ลองดูนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใช้เวลานะ ลองดูค่อยๆเลือก แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่1กันเลยเพื่อไม่เสียเวลานะคะ <coughs> เสียงช่วงนี้อาจจะแปลกๆ <coughs> นิดหนึ่งนะ โอเคค่ะ ที่เลือกกองที่1ค่ะเจ้ามิกกี้เมาส์มาดูกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเดือนนี้กับคุณ มันจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้าง เกิดขึ้นอะไรกับคุณนะ2เหรียญ7เหรียญ1ดาบ The Death The Death สำหรับนี้ก็สวยดีนะ พูดถึง ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่ค่อยเห็นไพ่นะคะ4ไม้เท้านะ เหมือนกับว่า เรื่องความรักอะ เหมือนเนี่ย จะเกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณน่าจะปล่อยวางเรื่องความรักไปก่อน แล้วก็มาคิดใหม่มาโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องชีวิตเป็นหลักเลย นะคะ คุณจะแบบปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาในความรัก ส่วนคุณจะมาจัดการตัวเองมาเคลียร์ตัวเอง ในเรื่องหน้าที่การงานทุ่มเทให้กับตัวเองมากขึ้น อาจจะสำหรับบางคนอาจจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น กิน healthy ใส่ใจตัวเอง เสริมสวยไปเที่ยวอะไรเงี้ยช้อปปิ้งให้กับตัวเองนะคะ อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ ขอปรับกล้องให้มัน ตรงๆนิดหนึ่งเนาะ นะคะ ก็ประมาณนี้ นะที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวคุณนั่นเองนะคะ basic เลยไม่ได้อะไรมากรอบตัวคุณใกล้ตัวคุณแล้วก็คือคุณนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ คนรอบข้างคนรอบข้างคือเขาอาจจะแบบไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรกับคุณมากมายนะในเดือนสิงหาเนี่ยเขาจะปล่อยคุณนะแต่ทุกอย่างก็คือยังไม่จบให้มาบอกว่าในเรื่องความรักมันยังไม่จบหรอกแต่ว่าต้องปล่อยไปก่อนมันยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน ถึงมันยังไม่จบก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นให้กับคุณนะมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณต้องแบบ คุณจะเริ่มมาหันมารักตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวหันมาใส่ใจตัวเองโดยที่คุณไม่ทันคาดคิดแล้วคุณก็คิดไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมเป็นเกี่ยวกับตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวมาเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะคะ Control นะคะ Runner นะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะแบบว่ามีการแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำให้เยอะกว่านะมากกว่าอีกคนหนึ่งทำให้น้อยกว่านะ คือ คุณหรือเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุม control มากเกินไปอะจนคุณไม่ไหวคุณจะเดินออกมาจากสถานการณ์นี้ในเรื่องความรักแต่มันก็ยังไม่จบคือคุณจะแบบ separation แยกออกมาเบรกออกมาก่อนไม่อยากจะอยู่จุดนั้นไปก่อนนะคะก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นการที่แบบมาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ยังหาวิธีการวางไพ่ไม่ได้ <laughs> นะคะก็เหมือนกับว่ามันยังไม่จบแต่ว่าด้วยที่ว่ามันเหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้ทำตามใจเราเขาอาจจะทำตามใจตัวเองมากนะอีกฝ่ายหนึ่งจนคุณแบบไม่ไหวแล้วฉันจะออกมาจากตรงนี้ก่อนดีกว่าฉันต้องการเบรกฉันต้องการอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเป็นเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองนะเดือนนี้ที่มันจะเกิดขึ้นจากที่คุณไม่คิดไม่คาดคิดว่าคุณจะต้องมาอยู่กับตัวเองแบบจริงจังอ่ะมันจะเกิดขึ้นนะคะมันจะเกิดขึ้น แล้วเป็นไปในทางที่ดีนะ back and forth ก็คือกลับไปกลับมาเนี่ยคือบางทีแบบ มันไม่ได้จบแต่ว่าก็ยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้ขาดการติดต่อก็ยังมีการติดต่อเขาก็อาจจะแบบเข้ามาชวนคุณนู่นนี่นั่นแต่แอนว่าคุณ สำหรับบางท่านเนี่ยก็คือจะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองเลยแต่สำหรับบางท่านที่แบบเข้มแข็งพอแล้วแล้วเป็นตัวของตัวเองแล้วรักตัวเองมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะจัดการได้คือคุณจะเข้าใจเขาแล้วคุณก็จะรักตัวเองด้วยนะมันจะมีอะไรที่ balance กันคือทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าทางนะสำหรับบางท่านเนี่ยที่อยู่ในความรักที่ยังไม่ มีปัญหาเลยอย่างเงี้ยมีแฟนแล้วมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังคุยไม่ค่อยลงตัวหรือว่าเขาเอาแต่ใจหรือว่าเราเอาแต่ใจหรืออะไรก็ว่ากันไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเองอะเนาะ ก็พยายามมองเราจะเริ่มมองอะไรทั้งสองด้านอะเราจะเริ่มมองทั้งสองด้านแล้วเราเริ่มจะเข้าใจเขาแล้วเราก็เริ่มจะรักเราก็จะเข้าใจตัวเองด้วยอะเริ่มที่จะโฟกัสที่ตัวเองและเขาเหมือนเราจะเริ่มมีความเท่าเทียมกันให้กับทั้งเราและเขาอะนะคะแต่สำหรับใครที่มันยังมีการควบคุม control หรือเอาแต่ใจหนักๆนะสำหรับเขาเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย ก็ ยังถ้ามันยังหนักอยู่อะมันจะแบบกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันมีหลายพลังงานมากเลยอะคือแบบหลายคน <laughs> หลายคนหลายแบบหลายแนวแต่ก็คือแบบมาแนวเดียวกันแต่ว่ามันแยกเส้นสายนะ <laughs> เหมือนแผนผังนะคะแยกเป็นต้นไม้เลยคือต้นเดียวกันนะแต่มันแยก กิ่งแยกก้านไปเยอะแยะมากเลยนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ นิดหนึ่งลองดูว่าเราเหมาะเราฟังแล้วมันตรงกับตรงไหนก็เป็นอันนั้นนะอย่าไปเหมารวมนะคะ ก็ลองดูเพราะว่าใครที่แบบ control อะไรเนี้ยจะแบบเราจะกลับมาอยู่กับตัวเองจริงจังถ้าใครที่แบบมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะแบบ เปิดใจคุยกับเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำความเข้าใจเหมือนเรามาเป็นเพื่อนรู้จักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแนวนั้นนะ เป็นเรื่องความรักโดยตรงนะคะแล้วก็ follow your own good advice trust yourself นะคะ คือเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่มาบอกว่าเราอยู่กับตัวเองจริงๆ เราโฟกัสที่ตัวเองจริงๆอะแล้วเราจะเลือกตัวเองก่อนนะ คือเราก็ไม่ได้ทิ้งเขาแต่เราจะเลือกเราก่อน แล้วเขาจะมาทีหลังจากที่เราเคยเลือกเขาก่อน แล้วเรามาทีหลังเนี่ย เราจะเลือกเราก่อนแล้วเขาจะมาทีหลังนะ เราจะให้ความสำคัญกับเขารองลงมาจากเราประมาณนี้นะ Allowing let it happen ก็คือเหมือนว่าคุณจะปล่อยให้สถานการณ์มันเกิดเพราะเหมือนกับคุณค่อนข้างจะเหนื่อยกับตรงนี้คุณเลยปล่อยตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของเบื้องบนให้เป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรตามมีมันจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นตามโชคชะตาตามดวงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตามเวรตามกรรมอะไรที่คุณเรียกกันเนี่ยแหละค่ะมันเหมือนคุณจะปล่อยไปแล้วไงซึ่งการปล่อยวางเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแล้วคุณมาโฟกัสกับตัวเองด้วยทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะดวงชะตาคุณโชคชะตาคุณเนี่ย จะจัดการให้เองเท่าที่เห็นชัดเจนโดยรวมนะจะเป็นเหมือนว่าในเดือนนี้คุณอาจจะแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้นเลยอะจากคนที่คอยแบบถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนรอบข้างเช่นหัวหน้าเพื่อนอะไรเงี้ยชอบบังคับคุณชอบกดคุณไม่แคร์คุณไม่ใส่ใจคุณเนี่ยเขาจะเมื่อไหร่ที่คุณทำตามที่บอกนะคุณมาแบบโฟกัสกับตัวเองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เดือนหน้าแต่อาจจะเป็นเดือนถัดไปมันใช้เวลานะคือเขาจะเริ่มหันมาดีกับคุณนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเดือนสิงหาเนาะก็คือเขาจะคนรอบข้างที่เคยทำไม่ดีกับคุณจะกลับเข้ามาทำดีกับคุณประมาณเนี้ยนะคะจะกลับเข้ามาทำดีแล้วก็คุณก็จะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองต่อไปคุณจะไม่อ่อนให้กับใครอีกแล้วอะคุณจะแบบจากที่แบบเป็นสายแบบผู้ตามคุณก็จะเริ่มมาเป็นผู้นำอะไรอย่างงี้นะคะถือว่าดีมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเราเองซึ่งมันดีมากๆเลยนะเนี่ยนะคะก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะแยะนะถ้าเกี่ยวกับสถานการณ์รอบด้านนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าใครที่เพิ่งแอบชอบใครหรือว่าเพิ่งจะคบใครเป็นแฟนเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะได้แบบเที่ยวที่แบบไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ก็เป็นบางจุดอาจจะแบบไปหาอะไรสนุกสนุกทำอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรม <coughs> นอกบ้านสนุกสนานเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เห็นนะ <coughs> มันมีกิจกรรมเหมือนเด็กอะเหมือนอาจจะแบบไปเที่ยวสวนสนุกหรอหรืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> สวนสนุกหรือว่าเคยไปสวนสัตว์แล้วมันมีของเล่นเด็กด้วยอะแล้วก็ไปเล่นอะอย่างนั้นก็ยังได้เลยนะ <laughs> ลองดูนะคะอย่าไปคิดมากนะคุณจะเริ่มแต่ว่าเดือนนี้ที่เห็นคือเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับตัวเองคุณเริ่มที่จะคิดใหม่คุณเริ่มจะมีความคิดใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ไปต่อนะคะเป็นความคิดที่ดีมากๆนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่1ก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ไปต่อนะอย่าเพิ่งท้อบางทีทุกอย่างมันใช้เวลาในการเกิดขึ้นนะคะต้องรอหน่อยอย่าไปโฟกัสมากที่เรื่องเวลาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้นะคะที่นี่เลย v.star999 นะคะ <coughs> จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นประจำนะคะก็มันจะเป็นเจาะจงนะรายบุคคลไปเลยจะชัดเจนกว่าเยอะเลยค่ะก็ลองดูนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยนะคะ ค่ะใครที่เลือกกองที่2นะคะมินนี่เมาส์มาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากช่องนิดนึงนะ ใครที่มาเจอช่องนี้หรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวเนี่ยสามารถทักมาได้นะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นออกแนว general ไปหน่อยค่ะ โดยรวมเนาะก็สามารถทักมาได้ที่นี่ค่ะ v.star999 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบเจาะจงรายบุคคลจะชัดเจนกว่าเยอะเลยนะคะ ก็ลองดูเนาะเผื่อใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือแบบการ confirm ชัดเจนความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยได้นะคะ ก็มาต่อมาเปิดไพ่กันเลยเนาะThree of Pentacles นะคะ กลับหัว Five of Wands นะคะ Eight of Wands Two of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Cups เดือนสิงหาเนี่ยเป็นอะไรที่คุณน่าจะแบบมีปัญหาเรื่องงานอะน่าจะต้องแบบมีการตัดสินใจหรือว่าจริงๆอาจจะมีมานานแล้วแต่ว่าคุณเก็บไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลายเดือนแล้วอะค่ะแต่ว่าถึงเวลาเดือนเนี้ยคุณจะตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปเพราะคุณอาจจะไม่มีความสุขกับการทำงานคุณอยากจะได้งานใหม่นะคะแต่ถ้าสำหรับใครบางคนที่ยังไม่ได้งานใหม่เนี่ย ก็ให้สามารถตัดสินใจไปก่อนเลยได้นะ คือเข้าใจในความเป็นจริงมันจะขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะคะ ว่าในความเป็นจริงเราควรจะไปหางานสำรองไว้ก่อนแล้วถ้าได้เราค่อยออกใช่ไหมแต่อันเนี้ยไพ่มาบอกว่าในเดือนสิงหาเนี่ยคุณสามารถตัดสินใจที่จะออกมาเลย เมื่อไหร่ที่คุณก้าวออกมา คุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่งานใหม่แน่นอน คุณต้องคิดบวกอย่าไปกังวลนะคะ มันจะเป็นไปอย่างช้าๆด้วยนะที่เห็นก็คือสิ่งที่คุณตามหาเนี่ยงานใหม่สิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ใหม่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นไปอย่างช้าๆนะมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการหรือวางแผนไว้เลยนะมันจะ <coughs> ช้าหน่อยนะคะมันจะช้าแต่ว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งนะกับตัวเองอาจจะไม่เชื่อเซนส์ตัวเองอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะในการตัดสินใจครั้งนี้จะต้องเป็นเซนส์ของคุณเองความรู้สึกคุณเองเป็นการตัดสินใจของคุณเองโดยที่ไม่มีใครมา <coughs> แบบเขาเรียกอะไรมาบอกคุณมาบังคับคุณแบบทำไมไม่ทำตรงนี้ตรงนั้นห้ามเด็ดขาดต้องมาจากความคิดคุณเองจะต้องมาจากความรู้สึกของคุณเองและความต้องการของคุณเองด้วยนะคุณจะต้องตัดสินใจจากตรงนี้จากตัวคุณเองเท่านั้นนะแล้วทุกอย่างเอาคำมันจะดีค่ะมันจะดีแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเดือนสิงหาเนี่ย <coughs> ยังไม่ตัดสินใจนะทุกอย่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ยังมีความขัดแย้งไม่มีความสุขนู่นนี่นั่นนะคะเหมือนเดิมแน่นอน Winter นะคะกลับหัวแล้วก็ Union เรื่องความรักนะคะก็ความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วนะคือเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเรื่องงานเนี่ยก็อาจจะแบบไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอนนะคะที่คุณจะต้องแบบ ถ้าคุณตัดสินใจปุ๊บอะทุกอย่างมันจะเริ่มคือเขาเรียกอะไรนะ cycle ของคุณอะมันจะต้องจบในภายในปีนี้แล้วสิ่งใหม่ๆถึงจะเกิดขึ้นนะคะได้แล้วการที่เราตัดสินใจก่อนหรือทำอะไรก่อนเนี่ย มันก็ดีระดับหนึ่งมันก็ดีส่วนหนึ่งทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะลุยกล้าที่จะผจญภัยไปเผชิญกับสิ่งข้างหน้าที่เรามองไม่เห็นโดยที่เราไม่สนใจอะไรแล้วก็คิดในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความรักนะความรักเนี่ยก็คือแบบอาจจะมีปัญหาขัดแย้งไม่ลงรอยไม่ลงตัวทุกอย่างมันเหมือนกับ หรือว่าเราเพิ่งจะคุยกับใครสักคนแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่ตอบฉันสักทีเนี่ยส่งข้อความไปกว่าจะตอบค่อนข้างนานอะอะไรเงี้ยมาๆหายๆคุยๆหายๆอะไรเงี้ย คือ คุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วด้วยว่าคุณจะต้องการคนประเภทนี้ในชีวิตคุณมาเป็นคู่ครองคุณหรือเปล่านะคะถ้าคุณเพราะว่ายังไงตอนนี้ก็บ่งบอกได้แล้วว่าคุณไม่มีความสุขเลย <laughs> กับการที่ต้องแบบนี่แค่เริ่มต้นยังขนาดนี้ถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยจะขนาดไหนประมาณนี้เลยนะคือแบบมันก็ไม่มีความสุขอะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นไปได้ตัดสินใจที่จะเลือกตัวเองนะคะแล้วก็ก้าวออกมาดีกว่าถ้าให้แนะนำนะ แล้วทุกอย่างอะถ้าคุณทำได้คือมันต้องมีอะไรจบก่อนอะแล้วสิ่งใหม่ๆถึงจะเข้ามาได้เนี่ยถ้าคุณไม่จบตรงเนี้ยคนที่ใช่คนใหม่หรือว่าถ้าเขาใช่เนี่ยเขาจะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนเขาจะต้องแบบมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสิ่งที่ดีอะจะต้องเข้ามาแทนที่ไงแต่ว่าถ้าสิ่งที่ไม่ดียังไม่จบเนี่ยคือความทุกข์ของคุณยังไม่ไปความสุขก็จะเข้ามาแทนที่ไม่ได้นะประมาณเนี้ย ไม่เกินสิ้นปีเนี้ยไพ่บอกเนี่ยไม่เกิน winter ก็เต็มที่ไปยันกุมภาพันธ์เลยนะสำหรับแอนก็จะกุมภาพันธ์ไม่เกินต้นปีหน้าถ้าคุณจบถ้าคุณตัดสินใจถ้าคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมาบิวให้เรามีความสุข สิ่งต่างๆที่มันเป็นความสุขของคุณมันจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานเป็นความรักเป็นอะไรก็ตามนะคะสิ่งที่คุณชอบมันคือความสุขของคุณมันจะเข้ามาแน่นอนไม่เกินต้นปีหน้านะ แล้วไพ่ Union ก็คือแบบ external love ความรักคู่แท้คนที่ใช่เนี่ยก็จะเข้ามาด้วยนะแต่คุณต้องตัดสินใจนะภายในเดือนสิงหาแล้วถ้าสิงหาเนี่ยคุณยังตัดสินใจไม่ได้อะไรไม่ได้นะ เวลามันก็จะยืดออกไปแล้วก็คุณก็จะทุกข์หนักกว่าเดิมนะคะประเด็นคือเราจะแย่ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> Stuck energy นะคะก็เลข8อีกแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรวะเลข8 8ไม้เท้า นะในเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่แรงของคุณมากๆสำหรับคุณที่มาเลือกกองที่2มันจะแรงมากเลยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจได้แล้วนะว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุด ไม่อย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอะไม่อย่างนั้นอะทุกอย่างมันจะไม่เดินหน้าต่อค่ะมัน จะค้างมันจะคาอยู่อย่างเงี้ยนะมันจะคา อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะไพ่มาบอกว่า คุณเป็นคนที่คนแบบคุณเนี่ยมันหาได้ยากนะอย่างคนแบบคุณก็คือคนที่มาเลือกกองที่2คุณเนี่ยแหละ หาได้ยากนะไม่ค่อยมีคนแบบคุณนะที่จะมีแบบจิตใจอ่อนโยนที่จะยอมคนอื่นที่จะแบบ แคร์ความคิดคนอื่นที่จะแบบรู้สึกดี รู้สึกเขาเรียกอะไรนะเห็นคนอื่น ไม่ได้เห็นแก่ตัวเองอะไม่ได้เห็นแต่ตัวเราอะแต่เห็นคนอื่นด้วยนะเห็นความสำคัญเห็นความ ต้องการของคนอื่นก่อนอะคือคนแบบคุณมันไม่ได้มีเยอะนะเพราะฉะนั้นนะคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็เข้าใจคือคุณต้องรู้ว่าคุณน่ะควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้คุณไม่ควรได้รับสิ่งอย่างนี้นะคะประมาณนี้เหมือนแบบลองเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักใช้ได้หมดเลยนะ ให้รู้ไว้ว่าคุณเนี่ยเหมือนกับควรที่ต้องเริ่มมองตัวเองว่าคุณน่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สิ่งที่คุณต้องการรักแท้ความสุขงานที่ดีคนที่เห็นคุณค่าของคุณนะ คุณต้องเห็นคุณค่าตัวเองก่อนแล้วสิ่งพวกนี้ถึงจะตามมานะคะอย่าคาอยู่อย่างงี้อย่ามาโทษตัวเองว่าทำไมฉันเจอแต่คนไม่ดีทำไมฉันเจอแต่รักที่แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยห้ามอย่างงี้เด็ดขาด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันมี สิ่งที่ใหญ่มากนะคือมันจะมีแบบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณมีโอกาสได้เจอ คุณจะต้องจบสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือคุณต้องจบตรงนี้ให้ได้ก่อนเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วสิ่งใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่มากค่ะที่มันเป็น brand new โดยที่คุณไม่คาดคิดอะมันจะเข้ามาแทนที่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะไม่ทันในเดือนนี้แต่ให้รู้ว่าเดือนสิงหาเนี่ยคุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะตามมาจากนี้ไง Trust your intuition อย่างที่บอกเลยค่ะว่าต้องเชื่อเซนส์ตัวเองอะแล้วก็ตัดสินใจไปเลยเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะแค่นี้เองไม่ต้องอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ เป็นไปตามโชคชะตาเดี๋ยวเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยคุณเองไม่ต้องห่วงเมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองกล้าที่จะบอกว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้นนะเราคู่ควรกับสิ่งนี้นะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเบื้องบนโชคชะตาเขาก็จะช่วยคุณเองนะคะ <coughs> โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะคะสิ่งที่ดีกว่ามาในอนาคตก็อาจจะเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็เป็นไปได้แต่เดือนสิงหาเนี่ยต้องจริงจังแล้วนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหลักๆการตัดสินใจให้กับ ตัวคุณเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่2มินนี่เมาส์เนาะ ถือว่าดีมากนะ ดีมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลย ค่ะใครที่เลือกกองที่3 Donald Duck นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากช่องนิดนึงใครที่มาเจอช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวเนี่ยเพราะมันจะเป็น general นะมันอาจจะไม่ตรงกับเราทุกคนนะก็สามารถทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ สามารถทักมาได้ที่นี่เลย ก็จะเป็นการ confirm นะชัดเจนจะเป็นการดูแบบส่วนตัวรายบุคคลนะคะมันก็จะชัดเจนมากขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะอาจจะช่วยอะไรเราได้เยอะขึ้นนะคะก็ลองดูแต่ว่าอย่างที่บอกจะเน้นไว้ก่อนว่ามันเป็น general นะอาจจะไม่ตรงกับเราทุกคนหรือทั้งหมดก็ให้ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์เราในการตัดสินใจแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ The Devil นะ Reverse Seven of Swords นะคะ Two of Cups โอ้ยทำไมมันแย่อย่างเงี้ย Ace of Cups แล้วก็ The Temperance นะคะ ก็เหมือนกับว่าเดือนนี้คุณจะ <laughs> รู้เลยอะคือนะสำหรับบางคนอาจจะต้องมีการเลิกลากับคู่รักนะคะ หรือว่าใครที่แอบชอบใครอยู่ก็จะรู้เลยว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรา เขาเป็นคนที่แบบว่า หรือว่าใครที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขามีคู่อยู่แล้วนะ โดยที่ไม่ได้บอกเราทำอะไรลับหลัง คู่ของเขานะคะ โดยที่เดือนนี้เราจะรู้เรื่องทุกอย่างมันจะกระจ่างนะคะ สิ่งที่เรา คิดไว้รู้สึกขึ้นมาเองเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหมือนเราจะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เลือกที่จะรักตัวเองและแคร์ตัวเองมากกว่า แคร์ตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นๆใดๆเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยโอเคเนาะ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเลยอะ แต่ว่านะ ในเมื่อมันออกมาแล้วก็ต้องอ่านนะคะ ก็เหมือนเราก็จะไม่ยึดติดด้วยนะ เราจะไม่สนใจ เราจะไม่ยึดติด เราจะปล่อยวาง ถือว่าดีนะคะ อาจจะเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับบางคน แต่ว่าเดือนเนี้ย เดือนสิงหาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะยอมรับ แล้วเราจะเข้าใจ เราจะปล่อยวาง แล้วเราจะเริ่มตามหารักแท้ของเรา ตามหาคนที่ใช่สำหรับเรา โดยที่เราจะไม่ไปสนใจอะไรในอดีตหรือที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราจะรักตัวเองมากๆ เราจะมาโฟกัสที่ความรู้สึกเรา ใส่ใจเรา แต่ว่าไพ่บอกว่า pause แล้วก็ hesitation นี่ก็คือเหมือนกับว่าเราน่าจะหยุดและเบรกเรื่องความรักไว้ก่อนเลยอะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเจออะไรมาจนเราแบบไม่ไหวอะ ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อาจจะมีความกลัวความไม่กล้ารู้สึกแบบ เหมือนแบบถูกแทงหลังอะ ถูกทำร้ายความเชื่อใจ ไปเต็มๆนะ ไม่สามารถแบบมันมีความรู้สึกแบบไม่อยากจะแบบเดินไปข้างหน้าอีกแล้ว ไม่อยากจะแบบตามหารักแล้ว ก็อาจจะแบบมาโฟกัสที่ตัวเองเต็มที่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็น step และขั้นตอนที่เราจะต้องเจออยู่แล้วนะ ก็เดือนนี้เราจะรู้ความจริงแล้วเราจะแบบ เป็นเดือนที่เราต้องแบบรักตัวเอง แล้วก็ทุกอย่างความจริงก็จะกระจ่างนะคะ ในเรื่องของความรักชัดเจนเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมว่านะไพ่ The Temperance เนี่ยจะเหมือน Twin Flame เลยนะ เป็นของที่คู่กันนะคะ เข้ากันได้ดี คู่กันได้ดีนะคะ รักแท้ของเรา มันมีอยู่ในอนาคตแน่นอนค่ะ ที่เราจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องแบบในเดือนนี้ก็คือเรารู้ความจริง เราก็จะหยุดจะเบรก แล้วก็เคลียร์ energy ของเราไปก่อนนะ Deserving นะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเราเริ่มจะรักตัวเองมากๆ อย่างที่บอกอะ เราเริ่มจะรักตัวเองอยู่กับตัวเอง เราเริ่มจะแคร์ตัวเอง ใส่ใจตัวเอง แล้วโฟกัสที่ตัวเองจริงๆ แล้วเราแบบ จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมอบให้เขาหรือคนอื่นเนี่ย เราจะมอบให้กับตัวเองเท่านั้นนะคะ มันจะใช้เวลาในการรักษา มันจะใช้เวลาในการเยียวยา รักษาเยียวยาตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลมาก อย่าไปห้ามไปมองในอนาคตเด็ดขาดว่าจะเจออะไรแบบเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย ห้ามคิดเด็ดขาด ให้มองไปในอนาคตว่าสิ่งดีๆรอเราอยู่ ทำไมเราถึงต้องเจอเหตุการณ์ไม่ดี เพราะสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามา คิดแค่นี้พอค่ะ นะ ถือว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นความชัดเจนกระจ่างเลยค่ะ สิ่งที่เรา เรานั่นนะคะ เราจะที่เรา กังวลมาตลอดหรือว่ามีความรู้สึกลางสังหรณ์เอะใจอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เจอนะก็มีโอกาสระวังนิดนึงนะอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักคนรอบข้างนู่นนี่นั่นมีคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคิดไม่ดีกับเราคืออาจจะแบบ มาโกงเรามาหลอกเรานะมาแกล้งทำเป็นเพื่อนมาเอาข้อมูลเราไปเผยแพร่หรือมาต้องการแบบแค่แบบมาเอาอะไรบางอย่างจากเราอะค่ะนะคะ Vulnerability ก็คือ strength to show yourself แล้วก็ keep your temper นะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้อย่างเงี้ยก็ พยายามสำหรับบางท่านก็อาจจะโมโหรู้สึกแบบแค้นรู้สึกอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงนะในเรื่องตรงนี้เพราะว่ากฎแรงดึงดูดค่ะเราเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงมันเป็นอย่างนั้น ในความเป็นจริงเข้าใจนะมันแย่มากสำหรับบางท่านเนี่ยเพราะมันเป็น general นะมันแย่มากมัน deep ลึกมากคือแบบคุณอาจจะทุ่มเททุกอย่างทำทุกอย่างและเชื่อใจเขามากๆอยู่ๆเขากลับมาทำร้ายคุณอย่างนี้ซึ่งคุณก็รับไม่ได้ก็เข้าใจนะมันเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องโมโหกันขนาดนั้นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไพ่เนี่ยก็จะมาเตือนว่า <coughs> ถ้าคุณยังไม่ปล่อยวางสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่หยุดนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็พอๆกับอารมณ์คุณเลยแหละนะคะ <coughs> มันจะแบบ <coughs> มันไม่ดีแน่นอนนะ <coughs> โอ้ยเหมือนไพ่ก็ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากให้พูดมาก <laughs> เรื่องไม่ดีนะคะก็จะปล่อยไปนะคือคุณต้องมาโฟกัสเนี่ยคือถ้ามันเจออะไรที่ไม่ดีเราก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้องปล่อยไปนะเพราะว่าเราต้องมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะเปลี่ยนความอารมณ์โมโหเปลี่ยนความแค้นเปลี่ยนการเอาคืนอะไรเงี้ยมาเป็นดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองเดินไปต่อข้างหน้าดีกว่านะดูท่าแล้ว สิ่งที่ดีกว่าจะมาเมื่อไหร่ที่เราได้เจอสิ่งที่ดีเราจะลืมความรู้สึกโมโหตรงนี้แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันคือเรายังโมโหอยู่ไงเรายังไม่เจออนาคตที่ดีของเราใช่ไหมเราก็จะแบบพยายามอย่าไปยึดติดให้คุมอารมณ์ให้ได้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่แบบบางทีอาจจะไม่ใช่ความรักอาจจะเป็นเรื่องงานนู่นนี่นั่นทำให้คุณแบบไม่ไหวแล้วฉันสะสมมานานแล้วระเบิดจะแตกระวังอารมณ์คุณให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะมันจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ พยายามโชว์การเป็นตัวคุณนะทำให้เขาเห็นดีกว่าทำให้คนที่เขารังแกคุณหรือไม่ดีกับคุณนะทำให้เขาเห็นเลยว่าฉันรักตัวเองนะฉันเป็นตัวของตัวเอง นะคะเหมือนกับ show yourself เนี่ยคือแบบโชว์ไปเลยว่าฉันเป็นฉันเนี่ยแหละไม่ว่าแกจะทำอะไรฉันขนาดไหนหรือว่าเธอจะทำอะไรฉันขนาดไหนรังแกฉันมากแค่ไหนทำร้ายฉันมากแค่ไหนฉันเลือกที่จะรักตัวเองละครั้งนี้ฉันเลือกที่จะแบบใส่ใจตัวเอง take care ตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้น ทำให้เขาเห็นไปเลยว่าเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ มีแค่เราเท่านั้นแหละที่จะทำตัวเราเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ด้วยไงว่าเราจะทำอะไรกับตัวเองถ้าเราใส่ความโกรธความโมโหไม่ได้ดูแลตัวเองอะมันก็จะเข้าทางเขามันก็จะสนุกทางเขาถูกไหมเข้าเกมของเขาแต่ถ้าเราดูแลตัวเองใส่ใจตัวเอง take care ตัวเองแล้วเราดูดีขึ้น ดูผิดตาไปเลยอะมีความสุขมากขึ้นมันก็จะไม่เข้าทางเขาไม่เข้าเกมเขานะคะเพราะพลังงานลบมันเยอะนะพลังงานลบมันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นพลังงานบวกถึงมันจะน้อยนิดก็ตามเราก็ควรจะเป็นพลังงานบวกอยู่ดีนะคะ ทำให้เขาเห็นไปเลยว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเหมือนมันไม่สะทกสะท้านเราอะ <chuckles> เราก็ยังแบบจะเดินหน้าแล้วเป็นคนดีต่อไปประมาณนี้คิดบวกต่อไปเป็นตัวเราเนี่ยแหละรักตัวเองมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะเดือนนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะเรื่องอารมณ์แล้วก็กับการเคลียร์ตัวเองแล้วก็หยุดทุกอย่างค่ะความจริงมันจะเกิดขึ้นนะ ทุกอย่างอะมันมีทั้งดีและไม่ดีนะแค่ขึ้นอยู่ว่าเราจะเจอดีก่อนหรือเจอไม่ดีทีหลังอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ควรจะจบด้วยดีอะค่ะเพราะว่ามันก็คือตัวเราร่างเราเนาะที่จะไปเจอสิ่งนั้นๆเราไม่อยากให้เราไปเจออะไรที่ไม่ดีหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องแบบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนข้างในความรู้สึกเราให้มันดีก่อนแล้วเราถึงจะได้ข้างในมันจะดึงดูดให้เรามาเจอสิ่งข้างนอกที่ดีตามความคิดความรู้สึกของเรานะคะอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่3ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่าไปคิดมาก ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆทำมันยากแต่เราต้องทำให้ได้ไม่อย่างนั้น เรา จะไม่ได้เจอสิ่งที่เราต้องการสักทีนะมันจะเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปมันยิ่งช้ายิ่งทำให้เรารู้สึกแย่หนักเข้าไปใหญ่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะสำหรับใครที่เลือกกอง3นะคะ ยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ